เล่าให้ฟังว่าแบบว่าตอนนั้นคือเข่าทรุดเลยมันเรื่องอะไรเคยเล่าในชิงร้อยทีนึง
มันเป็นเรื่องเหมือนโควิดเลยโควิดมีระลอกแรกระลอกสองใช่ไหม
คือ อ่าฮะ
อ่าของผมก็เหมือนกันเกมระลอกแรกกับระลอกสองระลอกแรกเนี่ยก็คือพอเมียจับเมียจับได้ก็พูดไปแล้วแต่พูดไม่หมด
พูดไม่หมด
โอ้นี่เราเค้นเหรอเขาเรียกเค้นเหรอ
ไม่เค้นค่ะก็แค่ผมบอกว่าให้โอกาสพูดพูดมาเลยแต่ต้องพูดให้หมดต้องพูดให้หมด
แล้วเราพูดหมดไหม
พูดไม่หมดเราก็ ยอมรับแค่หน่อยเดียวเพราะเราคิดว่าเขาไม่รู้ต่อจากนั้นไง
อืม
อืม
แล้วทีนี้วันนั้นน่ะเขาพาไปโรงพยาบาล พอพาไปโรงพยาบาล
ก็ต้องไปตรวจภายในสิหัวเราไปนอกใจเราจะไปรู้ได้ไงเขาเอาเชื้ออะไรเข้ามา
เขาอาจจะแค่คุยกันหรือเปล่าไม่ถึงขนาดขั้นนั้น
ไม่มีคุยหรอกคนอย่างเงี้ย
แล้วไป แล้วไปตรวจไหม
ตรวจ
เรื่องเป็นอย่างงี้คือแจงมันตรวจอยู่ใช่ไหมผมก็อาทิตย์รอรับยาผมก็รอรับยาอยู่ข้างล่าง
อืม
ทีนี้มันเดินลงมาแต่บัคภาพที่มันเดินลงมาพี่ ก็ทีแรกแผลมันก็คลายแล้วนะพี่กำลังสมานแล้ว
อืม
ไอ้เหี้ยทำไมลงมามันไม่ยิ้มเลยวะมันเดินลงมาแล้วมองหน้าตรงอะไรอย่างเงี้ยพี่ ถ้าเป็นฉากในหนังนะพี่แม่งระทึกมาก
อืม
มันหยิบหูข้าง ใส่ผมผม
ปั๊บใส่หูเรา
ใช่แล้วก็มองหน้าอย่างเงี้ย
เฮ้ยแล้วมึงไม่ปัดนะ
ฮะ เราไม่รู้มันคืออะไรพี่เราก็อยากรู้ไง
อ๋ออ๋อขอโทษ
เออ
มึงก็เก่งมึงเหรอ เอาหูฟังใส่หูเรา
ใส่ปั๊บได้ยินเสียงแม่แจงพี่ยิ่งฟังผมก็ยิ่ง
มองกันอยู่
มองพี่
แต่อีกหูนึงอยู่ที่แจง
อ้าวเขาฟังด้วยกันเลยอ่ะ
โอ้โห
พี่ ขามันเหมือนจะหล่นลงไปข้างล่างอะพี่
อืม
ขาหล่นลงไปข้างล่าง
เขาเรียกอ่อนล้ากล้ามเนื้ออ่อนแรง